ฮัลโหล มาแล้วค่ะ สมอนสมาน Channel ค่ะ มากับเกม Shadow of Death เหมือนเดิมนะคะ สำหรับ EP นี้เราก็จะเล่นกันเร็วๆเลยนะคะ ก็ก่อนไปดูก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สมอนสมาน Channel ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตั้งแต่ได้ตัวละครใหม่นะคะ ได้พี่เบิ้มมาก็รู้สึกว่าตีมอนมันขึ้นเยอะนะคะ
Come on, let's go! Whoa, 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 whoa! Come on, let's go!
ทีนี้เราก็จะเล่นกันแบบเร็วๆนะคะ ตีมอนแบบเร็วๆนะคะ ไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ
Don't hate me for this! Come on, let's go!
แล้วก็มาเจอบอสนะคะ ค้างคาวแม่ไก่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ค่อนข้างยากนะคะ เขาอยู่สูงนะคะ ค่อนข้างยาก แล้วก็เวลาเขาจับเราขึ้นไปบนอากาศเนี่ย เขาจะดูดเลือดเราไปด้วยนะคะ อันนี้สังเกตว่าพี่วันมานี่แบบไม่มีเลือดเลยนะคะ ก็อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียว ก็บอสก็ จะไปแล้วนะคะ <laughs> ถามว่า รอบเดียวใช่ไหมที่จัดการบอส คำตอบคือไม่ใช่นะคะ <laughs> ก็เพื่อความรวดเร็วค่ะ ไม่งั้นคลิปจะนานนะคะ ก็เลยตัดให้เหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มอนเขาก็เริ่มโหดขึ้นนะคะ โหดขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะคะ มาทั้งล่างทั้งบนนะคะ เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็มีมอนรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แบบไหนเข้ามาเฮ้ยมีพี่เบิ้มรู้ครัวชาติที่ไหน <laughs> มอนตัวนี้ถึกมากนะคะ ตัวใหญ่เนี่ยถึกจริงๆค่ะ ทีนี้มาเจอทั้งล่างทั้งบนทั้งในน้ำเลยนะคะ มีพี่เคมาด้วยนะคะ บนบกก็ต้องสู้ในน้ำก็กลัวเจ้าเข้งับ โอ้โห ชีวิตฉันลำบากเกินเนาะ
Don't hate me for this. Come on, let's go! Hurricane! Don't hate me for this! Hurricane! Thundering blow! Come on, let's go!
ก็มาเจอบอสอีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นนางเงือกนะคะ น่าจะนางเงือกเนาะ <laughs> นางเงือกแหละ <laughs>
Incoming! Whoa! Whoa, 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 whoa! Don't hate me for this!
โอ้โห เคลื่อนไหวไวชีพหายเลย
Whoa, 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 whoa! Incoming! Whoa! Thundering blow!
ตีไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ บอสตัวนี้ไวมากนะคะ ตามตียากมากเลยนะคะ
Don't hate me for this! Hurricane! Come on, let's go! Hurricane!
แหมดำหายไปอีก
Don't hate me for this!
มึงจะเอาสักกี่ท่ามึงบอกกูสิฮะ
Hurricane! Come on, let's go! Thundering blow! Hurricane! Hurricane! Don't hate me for this!
กูว่ามึงลิงมึงไม่ใช่ปลาหรอกกูว่านะ แม่งไวเกิน
Let's go! Hurricane! Don't hate me for this! Come on, let's go! Hurricane!
อันนี้เราใช้ skin ไม่ได้นะคะ มันล็อกไม่ให้เราใช้นะคะ ให้ใช้แวบแวบแวบเดียวนะคะ ใครจะไปทันมึง โอ้ตายยากเกิน ใกล้แล้วนะทุกคน เกร็งมากเลยตอนนี้ทุกคน ดูซิระหว่างบอสกับพี่เบิ้มเลือดใครจะหมดก่อนกัน ตายไปซะอีหานจิก ไหนกว่าจะตายได้เหนื่อยชิบหาย ก็เป็นอันว่าคลิปนี้นะคะ เราจัดการบอสไป2ตัวนะคะ แล้วก็มอนที่ค่อนข้างจะนะคะ ตึงเหมือนกันนะคะคลิปนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่วันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ